โอ้ย โอ้ยละหนอ องค์เอ๋ยองค์พุทโธเจ้าเสด็จลงมาเกิดฟังเบิ่งเด้อคันพี่น้องแต่ตอนต้น กาทั้งปลายแต่ตอนต้นกาทั้งปลายคุณยายเอ๋ย เอ๋ย เอ๋ย ดอ แล้วมาที่จักเก้าเรื่ององค์เอกพระโคดม
เอาท่านนี่ออก มาบิณฑบาตแล้วมัน
พระบรมองค์เดียวลูกลือนอเสียงกองนางสีหามายาน้องพระมารดาตน
แล้ว มื้อนี้แล้ว
แม
นี่ต้องสงบ่เสงี่ยมอย่างคักแท้
โค ตมีนั่นแม่นาสาวเทแม่ทำ คืนหนึ่งนอนสู่กำปราสาทหลังสูงพระนางทรงสุบินฝันดอกว่าหน้าเคนแก้วตัวสีขาวงามแดงดอกหน้าเคนเผือกดอนเหาะหอนเมฆพาก่อนจอนดันจะดวนมาเพิ่นว่าสร้างเผือกก้ามาจากผู้เงินมาจากแดนผู้ทองมอบอุบลบันอามาถวายนางลาพระสีหามายาอยู่ทางด้านหน้าต่าง เอ้ย นอ อันว่าไพ่เผือกสร้างก็เลยได้สั่งลาเสด็จขึ้นสู่ฟ้าดอกคือเก่าเมืองสวรรค์พระนั่งทรงมีคันดอกตื่นตามาแจงพระสีหามายาแม่งถวายอวนองค์ทีว่าทรงมีลูกน้อยมาคันตั้งแน่นอนพระสุโธสนะสอนอภิเษกสมรสกับพระนางมาดานแต่โบทงมีทองข้าวกระบือเกียงกองเมืองน้องนั้นนี่ไปทั่วสารทิศนี่ทงทองเกี่ยวเจมาน พระสุโธสนาธาตุกระทงบอกม่วนสนมให้ดูแลพระบรมเมเมืองบุญป่าสีหามายาลาอย่าเผือตามอาปล่อยอาพิกาอ่อนน้อยตรงตั้งอยู่ขั้น เมืองกบิลพัสนั้นพระนางอยากเสวยหยังให้หามาถวายนางหอดหงพระนางป่าฝูงว่าสาวสนมลาดอกเสนา60,000มีแต่ความลาบลื่นสะกอนหูตื่นต้ม พอแต่ทรงตั้งท้องทศมาที่จวนคุบตามประเพณีพราหมณ์ฮีตเดิมโนดาเขายิ่งได้เอาผัวซ้อนนอนน้ำมีคู่ยามที่ขอดลูกน้อยต้องเมื่อบ้านเก่าหลัง เทวหานครยังดอกทินเดิมดาเขาพ่อเมื่อถึงยามเจ้าดอกพาพ้นแผ่นไฟเสด็จไปสู่บ้านนครภูมิกวงเมือง ยั่วละญาติบาดเบื้องสะทนหมากทั้งบุกในเดือนหกวันเพ็ญเด่นประกายเดือนแจ้งในปีจอสมแม่งวันเพ็ญ15 ค่ำผ้าพ้นหอดแห่งกำสวนกวางกวางนครแดดกำลังสีห่อนตะเว้นวางพ่อเพนถึงสวนลุมพินีไพแห่งอุทยานกวางนางพญาพระเจ็บทองทรงพระคันหนักหน่วง เอ้ยนอเสด็จนากะบ่ได้สิขึ้นหลังกะบ่ได้พากันยังพักเศร้า แม่พระพุทธเจ้าทรงประสูติบุตรตานางสีหามายาดอกอยู่ลุ่มพินีกวางยามนั้นเทวดาทวงพญาพรหมแตกตื่นสหศาสตร์เกิดขึ้นเจ็ดแต่หมู่ประการนางประสูตินอทานอยู่ในห่มสาระพระหัตถ์ขัวทงจับยองสาขาไม่ อยู่สวนลุมพินีได้ยามตาเว้นใกล้สิเที่ยงพระกุมารประสูติแล้วยามไกล หมอสิเพนโอ้ยามไก่ หมอสิเพนเอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้ย นา โอ้ย โอ้ยโอ้ย พ่อพระโคดมเจ้าเสด็จลงมาเกิดพ่อแต่มุมจากทองเดินไปเจ็ดพระบาทเก้าบัวขาวใด แม่นหาพองบัวขาวใด แม่นหาพองเอ้ยเอ้ยโอ้ย นา แล้วพ่อพระองค์ประสูติแล้วห้อยพระบาทถึงดิน
<laughs> จับกล้องครูบา
มีอุบลบัวหับดอกบานห้องเท่าเสด็จไปเจ็ดเก้ามีอุบลเจ็ดดอกออกมาห้องหับใบเป็นนาซื่นตะอ่อน ในพระโอษฐ์ต่อสอนนั่นคำว่าพระคาถาว่าอักโคหะมัสสะเศโธหะมีโลกัสสะดอกกล่าวคำแถลงตานแปลว่าโลกานี่เฮามาดอกเป็นใหญ่เกิดเพื่อเป็นใหญ่เท ภายใต้มนุษย์คน ในโอกาสมือนั้นซาศาสตร์ทั้งเจ็ดเกิดขึ้นมานำกันนอกลุ่มม่านน้อยหนึ่งคือพิมพ์ผ้าสอยสอยวอยเกิดห่วมสองอานนท์ก็เกิดรวมวันอันไตตาม สามนลาพี่น้องคืออำมาตย์สันนะ สีการุทายีอำมาตย์ในนครกวงหาคือกันธมาประจำองค์พระที่นางหกกุโพนอแก้ววันนั้นห่วมพระองค์เจ็ดคือขุมทรัพย์แท้เจ็ดคือขุมทรัพย์แท้ทั้งสี่ปรากฏเกิดขึ้นมาทั้งหมดห่วมพระองค์ในลามีหมู่เทวดาพร้อมมาคอยต้อนแต่งแสดงฤทธิ์ฤทธิ์โหคนผู้นังตะลึง มีทั้งท่อน้ำห้อนน้ำอุ่นพอดี ไหลจากบนเวหาพาลงส่งล่างน้ำเย็นไหลมาพร้อมมาทรงพระเจ้าทาน เอ้ยเจนอพ่อเสด็จเรียบร้อยเจ็ดก้าวคอยเดินมีอุบลดอกไม้เจ็ดดอกห้องหับเกิดตามห้อยพระบาท่าแม่นดอกบัวบานแล้วเป็นพระสุรเสียงเว้าวาจาประกาศว่า เอ้ยนอสิเป็นองค์เอกาอยู่ในผืนแผ่นไต บอกว่าในโลกนี้สิเป็นหนึ่งบ่มีสองว่าอักโคหะมัสมิงโลกัตตะนั่นกล่าวข้าถาไว้มีคนเอามาได้พระคาถามาเราวันพระพุทธเจ้าลงมาไต่แผ่นไต หากันจำจือไว้สหศาสตร์ทั้งเจ็ดในวันเพ็ญเดือนหกนั่นเกิดดอมพระองค์เจ้าเสนานำความเข่าเมื่อทูลพญา ใหญ่พระสุทโธทนะไทยนำจางเฮกบวน เอาเมเนื้ออ่อนอ้วนขึ้นเตานครศรีกับนครคีรีแข่งกรุงกาบินกวงสัตสาวาโยทวงพากันแต่ตื่นหกมือลูกขทาทวงสวงจันทร์ลูกยิงคอฟังเสียงออดอ้อกระบวนแห่แตรสังจากสวนลุมพินีไพดอกเตาขึ้นมาบานประชาชนพ้นลานนั่นดีใจส้มซื่นตื่นปันป่าอยู่ไหวมีน้ำเจ้าไม่มา ทั้ง16แผ่นฟ้า15แผ่นดินสนุกมีความสุขทั้งเมืองกระเดืองดังฟังแจ้งกรุงกระบินเคยแห่งก็เลยมีน้ำจุ่มกุมผู้สาวผู้เฒ่าก็ห่มเต่าสื่นบานดุดประดังว่าบ้านเมืองเกิดเป็นสวรรค์กลุ่มใดๆก็โศกันแต่เรื่ององค์พุทโธเจ้าพอถึง7 วันเก่าดอกทางเมืองข้างใหญ่เป็นอีหยังกะจังใดมาฟังเรื่องนอพระองค์คือว่าแม่พระเจ้าพระนางนาฏสีหาหรือว่ามายานางประตูกุมมารหน่อยพอแต่7 วันคอยมารดาก็ขับดาวเมื่อสวรรคตเป่าว่า7 มื้อต่อมาแม่พระพุทธเจ้านั้นตายจากบิดานางสีหามายาได้เต้าขึ้นเมื่อฟ้าปล่อยโคตมีลาเป็นคนเลี้ยงลำจิตทะอยู่กามเสวยน้ำแม่นมพาแม่ได้จากมุมดอกโอคะสงสารสิทธัตถกุมารแม่นมจมอุ้มสาวสนมหอมหุ่มวันคืนบ่ได้อยู่พระทุโธ เป็นพ่อไม้ เลยเอา น้อง เขาหวมแทนเลยเอา น้องเขาหวมแทนโอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยน้อง โอ้ย โอ้ยละหนอ พระกุมารยังหน่อยหาหมอถ้วยไทยซองบอกว่าไพ่นาพุนที่เป็นเจ้า หนอพุทโธที่เป็นเจ้า หนอพุทโธ โอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย นา แล้วพ่อในโอกาสนั้นพระองค์อยู่เบบ่ อธิตาดาบุตรดอกพ่อหมอถวยกา กาลเทวินพร้อมของลาวดอกสื่อหนึ่งพ่อมาเห็นกระลุดตึงมโนแมนอยู่ใน เห็นพระสมโนไทยผิดแปลกเศร้ามนุษย์ ผู้ทุชนธรรมดากะบอคือพระองค์เจ้า เลยเราข้านข้านเขาพนมมือย่อใส่พระกุมารนอไทยองค์เนียต่างคน อธิตาว่าไว้ไทยบอกเป็นผล ได้ทำนายพระโอรสนอกุมารน้อย ขั้นเป็นเน่าในบ้านที่เป็นถึงพญาใหญ่ขั้นทักออกบวชใดที่เป็นเทนอพุทโธ หมอในที่โพโบประชุมออกช่วยทัก มาตีเป็นเสียงเดียวบอกว่ามาสองด่านคือว่าเป็นคนแท้สิเกียงไก่หรือซา โอ้ยนอเป็นพญาหมื่นนาเมืองกวางวาสาไก พระกุมารโนไทยขั้นออกบวชเป็นพระที่ได้เป็นพระโคดมศาสดาองค์ลำยังมีกำดอกขุนไทยผู้ไทยดูหูสื่อโกนท่านยะเก่า นามนี้ดอกเก่าถ้วย ว่าที่ได้บวชแท้บ่มีเปลี่ยนแปรผัน หมอหนพามโกท่านตั้งแต่ลาวนั้นยังหน่อยเป็นพระโคดมจ้อยบ่มีแปรเป็น อื่นเสียใจเด้แต่คุณท่านยะเจ้าจักสิเท่าว่าจำใด มีขออายุใดพ่อได้กราบพระโคดมน้ำตาไหลทมทมหยาดลงลิ้นย่อยบัดนี้หนพำข่อยทั้งเมืองมาห่วมขนานน้ำเก่ารวมทั้งลอยแปดพามขัดเอาเหลือแปดทานมาไทยทักบาสีขัดเอาพามแสนดีแปดพามเนาะเอาไว้ มีทรมาพามพร้อมลัคนาพามเอ้ยมีแต่พามกัน กัน เอ้ยนอยันตะพามอีกนั่นคนรวมเจ้าผู้สามทุสะพามอีกพร้อมมีโพสะพามนำสูทัดพามสูยามพามผู้ดีไทยกามีกุณท่านยาพามพร้อมคนปลายไทยบู โอ้ยนอพามพวกนี้สามารถหูไทยเขาว่าอยู่หน้ามีจักเม็ดเม็ดป่าตกเฮียจักเม็ดมาโฮมล้านจักเม็ดหอดเฮือนมาเล่าถวายน้ำพระองค์เจ้าพระกุมารลือสาสีทะทะบอกไว้พระนามเท้าเก่าแจงแปลว่าผู้ทรงแจงต้องการบอนสำเร็จหรือว่าความสำเร็จเจตนาปองไว้ชื่อว่าสิทธัตถะไทยกุมารเด้อพอมารดาตายจากแล้วก็มีแก้วแม่นมหมอทรงสุขสภาพลมทรงป่วยเจ็บเป็นเที่ยละครั้งคงสุขอยู่ดีสบายเนื้อส่วนว่าโคตมีเสื้อน่ะสาวพลอยคนสาแต่งงานกับพี่อายสุโธเจ้าต่อมาแม่พระพุทธเจ้าได้ตายจากบิดาได้นางโคตมีมาผู้เล่าเป็นหน้าโคตมีเป็นหน้าเป็นตาแทนพี่ เอ้ย นอ ได้พี่เขยเป็นสามี เลี้ยงกุมารผู้น้อย นอจนได้แม่นใหญ่มา เรียนศึกษาซื่อกล้องนั้นทางศาสตร์หลายอัน อาจารย์วิสาวามิตรดอกผู้สอนความรู้ ทั้งตำราเรียนฮู้หลายประการหลายอย่าง วิชาหยังกะฮู้ ไผสิรู้ ต่อพระองค์ไผสิรู้ ต่อพระองค์คนเอ๋ย คนเอ๋ย เอ๋ย เอ๋ย นา